บีเกิ้ลอายุ4เดือนกว่าเกือบจะ5เดือนแล้วชินจัง ตังเม กำลังมีความสุขกับการ แทะกระดูกเทียมที่ทำจากหนังน่า จะทำจากหนัง นะครับ ไอ้ล่ะชินจัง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  ไอ้ด่าตังเมไอ้ล่ะตังเม ไอ้ด่าตังเมไอ้ล่ะตังเม ชอบให้เราอยู่ใกล้ๆชอบให้เรา สัมผัส มีความสุข เห็นไหมเขามีความสุขมาก ไอ้ล่ะตังเมไอ้ล่ะทังเม หูยาววันนี้ทำความสะอาดหูให้ เช็ดหูให้ตอนเขาหลับนะครับ ตอนเขาหลับเราค่อยทำไม่งั้นเขาจะไม่ค่อยยอมมันจักกะจี้จักกะเดียม เวลาชินจังนี่ก็เหมือนกัน นั่งทำงานคอมไปด้วยแล้วก็ เลี้ยงหมาไปด้วยดูแล หมาไปด้วยเอาใจใส่เข้าไปด้วยเนาะ เอาดูอันนี้ ระวังอย่าให้อาหาร อะไรนะใกล้กันหรือ ทับกันเดี๋ยวมันจะแย่งกระดูกกัน อันนี้ก็ต้องระวังเดี๋ยวกัดกันอีก หวงกระดูกเป็นใหญ่หวงอาหารเป็นใหญ่ โอเคครับพาทุกท่านมาดู บีเกิ้ลน่ารักน่ารักของ บ้านสวนยินดีใช่ไหมลูก เนาะ แล้วพบกันใหม่กับชินจังและตังเมในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ ให้ชินจังดูหน้าดิลูกดูหน้าดิ โอเค